โอเคเปิดโอเคกูเปิด stream แล้ว เรียบร้อย กดก็เลยปะ
ได้ได้
โอเค เดี๋ยวกูขอใช้เมาส์อีกตัวหนึ่งอะ เมาส์อีกสาย เมาส์นี้ไม่ชินอ่ะ เดี๋ยวกูใส่ไว้ไหนวะ แบบนะทุกคน มีปัญหากับเมาส์อยู่ โอเค
โอ้เจ็บ
Match, Match found.
ผมเปิดมาเป็นสปรินท์เลย อะไรกันนี่
I've got all the time in the world.
แป๊บนึงนะทุกคนผมขอปรับความเร็วเมาส์มาหนึ่งนะ แม่งผมไม่ชินนะ โอเค กูได้ความเร็วมอละ กลายเป็นกลับมาเป็นพี่อ้ำละ เดี๋ยวผมขอเพิ่มความเร็วมามากกว่านี้แป๊บนะ ผมไม่ชินนะ โอเคอะ
Just keep the tech off my flames, yeah? We don't want to fry your circuitry.
หึทำไมกูยิงได้ยินเสียงในเกมสะท้อนนะ
เหรอ
เปมเปมลองกดลองกดไมค์ปาร์ตี้ดิ
ว่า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 
เออโอเค
เดี๋ยวพูดดัง
ลอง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 เปิดลองเปิดไมค์ปาร์ตี้เปิดไมค์ที่ที่
แต่ว่าได้ยินไหม
เออได้ยินได้ยินผมเลิกเล่นมาเราไปสักพักใหญ่ๆเลยอะอาจจะกระจอกนะทุกคนต้องเข้าใจ
Bomb buddy out. Dropping smokes. Bye. Satchel out.
บอลบอลไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โหเลสกูบนบนมีเลนนะเปมเปมบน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 มีบนมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่สมองไม่ได้สมองไม่ได้ตีคูดาวเลสเลสอยู่ซ้ายมือเลสอยู่ซ้ายมือซ้ายล่างซ้ายล่าง
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้
มามา
ร้อยสามร้อยสาม
ไป
I have survived more than they have ever seen.
อืม
That works.
มันรู้นะว่าเรามาเสียงเดินหลุดอะ
Blocking smoke.
Someone's B. Scanning ahead. Someone's B.
บนนะบนมีนะระวังด้วย
ตาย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  บนมีเหรอ
They found my trap.
แล้วเขา
Careful there.
One enemy remaining.
Refresh.
เกือบ
Back up, sweetheart.
Look out for that raise, fam. Don't let me blow it up.
ทำไมกูได้เสียงในเกมมันสะท้อนไว้อะ อะไรเป็นไรวะ
เหรอ
เออกูได้เสียงมันสะท้อนอะ
ได้ยินปะ
เออได้ยินได้ยินได้ยินปกติแต่ของกูมันสะท้อนไม่รู้เป็นไร
เนี่ยเดี๋ยวด้วย
I got you, got you, bruv.
เอาเฮ้ยลืมซื้อสโมก
That's a good
กำลังคิดคิดอยู่ว่ากูควรทำอะไรต่อดี วิเชี่ยตายสัตว์
Scanning ahead. There they are.
สมันแฟง
ประมาณแฟง
There they are.
Enemy spotted B.
Reloading. Teleport's ready.
thirty seconds left.
I planted.
One enemy remaining.
Sorry bro.
Sorry bro.
เปมอ่าเดี๋ยวกูดูซีดีให้เปมดูอ่าแฟงกันนะ มามามา เอามาไป
Appetite on that one. Walk it off.
โอ้ดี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 
เนี่ยเขาเรียกเขาทำงานกันเป็นทีมให้ทุกคนเห็นไหม เพื่อนเราอยู่ไกลเกินเราต้องโยนปืนให้เพื่อนนั้นทุกคนนะ เราจำทริคนี้เอาไว้
ครับใช่ครับ
เพื่อนมันไป A ไป A ไป B วะไป B
อยากซื้อที่ใหม่มากเลย
ไอ้ไอ้เฮียนิงจะไปไหนกันแน่เนี่ยเอ้า เดินวนเฉย เสียงไมค์กูมันดังเหรอเมื่อกี้กูฟังเสียงตัวเองสะท้อน
เฮ้ยครับ
They simple.
อ่า อ่าเรียบร้อยสวัสดีครับสำหรับผู้ชมสามคน
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีคนนะครับ คุยกันได้นะครับ
อุ้ยระเบิด ล่าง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 แล้ว เข้าซีดีเข้าซีดีไปแล้วซีดีไปแล้ว Heaven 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 อยู่ heaven
Enemy remaining.
ตายมึง
โอ้เกือบเกือบ
ไม่เป็นไรไปกูช่วยชีวิตมึง กันหนึ่ง
สวัสดีผู้ชมทั้งสามคนด้วยนะครับ
Spending too many
ว่าแต่เข้ามาดูกันทำไมเ ออ
figuring them out.
เอาเขาก็ยังอยากดูไง
Just as bad as underthinking.
อ๋อได้
เออแต่มึงมึงอยู่คอนโดกูยังไม่มีเลย
ก็
At work.
พิมพ์กันได้นะครับ มันเป็นการพิมพ์คุยกัน ตอนนี้ไม่อยากเป็น introvert ครับ
เออเรา stream ทำไมวะ
ปรับภาพจะปรับภาพต่ำมากทัน
Dropping smoke.
มาเลย แพ้ไว้
โอ้ย อ่าโอเมนสี่สิบนะ ประมาณนั้น
Enemy remaining.
โคตรตึงตึงเกินไปแล้ว
โอ้แน่นอนน้องชาย เดี๋ยวกูขอปรับปรับภาพกากกว่านี้กันนะเนี่ย แม่งคอมกูกระจอกเกินไม่ไหววะ
เหรอ
เดี๋ยวขอปรับ stream ให้มันกระจอกลงกว่านี้กัน แม่ง ในไลฟ์ในในไลฟ์กูไม่โคตรกระตุกเลย โอเค ทุกคนลองดูนะ มันใช้ได้เปล่า
Dropping smoke.
Scanning ahead. Joke's over! You're dead! Deploying drone.
ไปไปไปได้ปะไปได้ปะไปเลยไปเลยไปเลย กูดูขวาอยู่กูดูขวาอยู่ เดินเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย เป็นทางข้างล่างนะ
One enemy.
โอ้ยโอ้โห
ตาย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 
You made a mess of yourself.
ไอ้ก้า
อะไรกูกูช่วย
I surrounded by minha família. We won't lose.
อยากเปลี่ยนนี่มากเลย
กูขอดู stream ตัวเองแป๊บ
แผ่นรองเมาส์
ไปลองเมาส์
โคตรจะ
มาดูกูยังไม่มีเลย
เออ มานานเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยรู้
อืม
That's a good start.
Come on then!
ลองนะ
Revealing area. Enemy spotted A.
Bomb buddy out. Dropping smokes. Grenade! Fire in the hole!
Enemy spotted A.
That's a kill.
One enemy remaining.
ตาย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 
That's another dead one.
Trust me, they will make mistakes. When they do, take advantage.
คอมกูมันกระตุกไอ้เหี้ย
อืม
That works.
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไม frame rate ผม drop ผมปรับหน้าจอไปดู YouTube เออ
Dropping
เออ เอ้ยกูโดนไปกูโดนไป
Revealing area.
Get
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฉย เวโตแฟง
Standing.
เออ ตายเลย
Enemy remaining.
เฮ้ย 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 ฮะ ฮะ อะไรอะ
เอาเพื่อ
อะไรวะ ที่มันเมาเร็วเหมือนมันนะ
Buy stuff, cha-ching,
Is ready.
we're done. Yeah?
stream Valo ไม่ได้แค่นี้วะเพื่อน
นะ
frame rate กูแม่งอยู่สี่ frame rate กูแม่งอยู่แม่งอยู่อยู่แปดห้าไม่ขยับไม่ข ยื่นเลยอะ
Bonne chance, mes amis.
เหรอ
เออ กูไม่เหมาะสำหรับการ stream Valo อะแต่เล่นได้นะ เล่นได้คลิปได้ stream ไม่ได้
Scanning ahead.
สัตว์เอ้ย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
One enemy remaining.
ควยเลสไอ้สัตว์อยู่หน้าหน้าซ้ายมือซ้ายมือเป็นซ้ายมือ
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยเลสมันโง่อ่ะไอ้เหี้ย
อ่ะไม่เป็นไร
เลสเลสมันใช่ป่ะอ่าเดี๋ยวกู
Reset button.
ไอ้นี่เว้ยมันมันยืนอยู่ตรงเนี้ยมันมีระเบิดมันมีทุกอย่างเลยนะเว้ยนี่อยู่นะมันยืนมันยืนศัตรูอยู่ตรงนี้ไว้ตรงแรกอะแม่งมันมันไม่ปาระเบิดมันไม่คุยเลยเลยเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ฮะ ปาระเบิดไปแล้ว
ปาระเบิดไปแล้ว
ใช่ใช่มันปาตอนต้น
แล้วมันแล้วแล้วมันก็โสดโง่ๆอยู่อย่างนั้นนะนะแล้วก็รอให้เพื่อนดันเข้าไปแล้วก็ตายนะ
Oh, shite.
โว้ยเอ้ยเหี้ยเลยได้ควายไอ้เหี้ยให้เล่นอะไรวะ
น่าจะ
Scanning ahead.
ไปไปไปดิไปเลยไปเลยเต็มไปเลยใส่แค่ใส่แค่
โอ้โห
โอ้สัตว์เอ้ยโดนทุกอย่างเลยวะ ฟินิกซ์ฝั่งไหนมาเล่นเป็นนะเว้ยเล่นน่ารำคาญเลยอะ ฝั่งเรานี่ ไม่ไหวอะ
มันกลับมาเล่น สบายปะ
เอาเอาฝั่งไหนมาเล่นทีมเราได้ปะ เอาเอาฟินิกซ์ฝั่งไหนมาเล่นฝั่งไหนมาเล่นทีมเราได้ปะ ฝั่งเราไม่ไหววะ
นะฮะไป
เมาจัด เฮ้ยควรดูกูศูนย์